สวัสดีครับผม เรากลับมาพบกันต่อใน part ที่สองกันเลยครับ กับ The Sims เรามาตามติดชีวิตนายตุ๋ย ตุ๋ยภพธร ใช่ป่าวะ ตุ๋ย ตุ๋ยนับพร เออ ภพธร <laughs> ตุ๋ยนับพร กับการล่าสุดเขาได้เลื่อนขั้นเป็นครูฝึกเรียบร้อย ทำงานสองวันแม่งได้เป็นครูฝึกเลย สุดยอด ไม่รู้เด็กเส้นหรือเปล่า ไม่คุยไม่เล่น เราจะทำงาน เราเป็นคนทำงาน เราโฟกัสที่งานเท่านั้น กับเป้าหมายนายพล ของตุ๋ย เราจะมาดูกันว่าตุ๋ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ในการเป็นนายพล บินมาแล้วบินมาแล้ว ไปรับบินก่อนแล้วมาฝึกพูดต่อ ก็ไปจ่ายบิน จ่ายบินเสร็จ สังคมน้อย หาเพื่อนยังยังไม่เป็นไร เราไม่แคร์ เงินเรามีแล้ว เราไปพักร้อนกันเลย <laughs> แม่งทำงานสองวัน แม่งขอพักร้อนแล้ว เอาดิ <laughs> จ่ายบิน ไอสัตว์ ไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยกลับมาจ่ายทีหลัง บีบอยู่ได้ กูขึ้นรถแล้ว เพลงอะไรของมันวะเนี่ย ชอบเพลงสมัยก่อนอะแจ๋ง เป็นเหตุผลหลักเลยที่ไม่ปิดเสียง เพราะว่าปกติแล้วเวลาเล่นเกมอะไรลงในเฟซไอ้ YouTube เนี่ยต้องปิดเสียง ไม่งั้นเดี๋ยวจะโดน โดนไอ้เจ้าของเพลงเข้ามา บอกว่า ยูต้องปิดเสียง ไม่งั้นไอจะพังช่องยูให้เป็นเสียงเสียง จองห้องแล้วเราก็ไปปั๊มเลย พูดคุย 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 จะไปไหนหนูมาคุยกับพี่ก่อน เอเลี่ยนเหรอ ไม่สนใจ พี่สนใจแต่น้องจะเป็นเพื่อนกับพี่ได้หรือยัง เจ็ดสิบ ยัง ยัง พี่ยังไม่แคร์ สิบหก พี่จะคุยกับน้องจนกว่าน้องจะเป็นเพื่อนพี่ สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า คุยอีก ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด ยี่สามเอ็ด สามสี่ สี่เอ็ด ใกล้แล้ว ใกล้ได้เป็นเพื่อนแล้ว ยังไม่ยอมแพ้เราจะคุยต่อจนกว่าน้องจะยอมเป็นเพื่อนเรา ห้าเก้าหกสอง หกสิบห้า เฮ้ย เป็นเพื่อนกูได้แล้ว เจ็ดสิบแล้ว เฮ้ย เกินห้าสิบมานานแล้ว โอ้ย เด็ก เด็กหัวทอง <laughs> ไม่คุยกับมึงก็ได้ เด็กเวร ไปนอนแล้ว บาย งอน ไม่คุยแล้ว คุยจนเกือบเต็มร้อย มันไม่ยอมเป็นเพื่อนด้วยเฉยเลย งง อะไรวะ อื้อหือ โรงแรมโคตรกากเลย ห้องน้ำก็ยังเป็นเบสิกอยู่ ใช้อาบน้ำ <coughs> กินข้าว มีอะไรให้เล่นไหมเนี่ย ไม่มีเพิ่มความสนุกสนานเลยเหรอ ทีวีก็ไม่มี โห โคตรกากเลยอะ ยังกับโรงแรมมือสาม พวกแบบชั่วโมงละร้อยเก้าเก้าอะ เอ้ย วันละร้อยเก้าเก้าอะ ไปเลยกินข้าว กินอีกจนกว่าจะอิ่ม อีกจานหนึ่ง โอเค ไปหาอะไรเล่น เล่นอะไรดี สไลเดอร์ ไปสไลเดอร์ ปรู ไปเล่นสเก็ตบอร์ดด้วย ช่างมัน ไม่เช่า เพิ่มตังค์ คุย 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 เล่นกล เล่าเรื่องตลก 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 กูเป็นคนตลก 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 มันเอาให้กูเล่าหน่อยสิ กูเป็นคนตลก นั่นแหละ คุยไป เอาตุ๊กตาหมีมาล่อเด็ก ใช่แล้ว นั่นแหละ เอาตุ๊กตามาล่อเด็ก กูเป็นคนตลก นั่นแหละ ไม่รู้ ไม่เช็ค ยังไม่ไป เอาเพื่อนให้ได้ก่อน สี่สาม สี่หก สี่เก้า เออ คิดไป ห้าสอง ได้แล้ว ได้เพื่อนแล้ว เล่าเรื่องตลก กูเป็นคนตลก เป็นคนตลก กอดอีกทีนึง เฮ้ย อบอุ่นมันจะดูเวอร์ไป เอามิตรภาพพอ พูดคุย พูดคุย อ่ะ แค่ละ พอละ บาย กูทิ้งมึงกลางทางนี่แหละ ไปขี้ละ ปวดขี้ อาบน้ำ อาบน้ำสิ อาบน้ำ เออ นอน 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 กูไม่รู้ ไม่รู้ มึงจะเรียกร้องอะไรไม่สนใจ นอน <laughs> ไอ้ตุ๋ย จะเรียกร้องเยอะ <laughs> มันไม่มีทีวีให้ดูอะ จะให้กูทำไงอะ <coughs> อ๋อ มีเครื่องเล่นเกม มา ไปโชว์สเต็ปหน่อย ไปโชว์ซิว่า เกมเมอร์ตัวจริงเขาเล่นกันยังไงเกม นั่นแหละ อย่างนั้น ไอ้เด็กเปรต มาแย่งกูเฉยเลย เล่นด้วย เวนเอ้ย ไอ้เด็ก ไอ้เด็กจังไม่ จังไม่เอ้ย ไอ้หัวดอ <laughs> คำเตือน เกมเพลย์ลิสต์นี้มีคำไม่สุภาพมากมาย เด็กๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองที่มีอายุเกิน สิบแปด ปีเป็นต้นไป กินข้าว นั่นแหละ ไปใช้ อาบน้ำ อาบน้ำ เป้าหมายเราคืออย่างน้อยเพื่อนอย่างน้อยสามคน เรามีเพื่อนทั้งหมดแล้วหนึ่งคน นอน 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 หลับน้อง หลับ หลับซะหลับ หลับ หลับ เดี๋ยวเช้าขึ้นมาค่อยหา ค่อยหาเพื่อน เมื่อเช้าสักทีวะ ไปกินข้าวอีกรอบไป บุฟเฟ่โรงแรมชอบของฟรี เต็มดีมาก ไปชี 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 โอ้ย กดไม่ติด ไปชี นั่นแหละ ห้องใครไม่รู้เข้าไปก่อน ไปเล่นเกม เล่นให้มันเต็ม เฮ้ย จ่ายสองเหรียญ ทำไมไม่ได้เล่น ไปเล่นใหม่ เออ ค่อยยังชั่วหน่อย มาแล้ว มาแล้ว เหยื่อมาแล้ว ไอเตี้ย ชื่ออะไรวะ คอต คอทนี่ หรือคอตนี่ คอตนี่แล้วกัน มา เชื่อพี่ พี่เป็นคนตลก ปะเกียตีมห้องพี่ไหม <laughs> ไม่ดี ไม่ดี เขายังเด็กอยู่ เล่าเรื่องตลก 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 กูเป็นคนตลก เล่าเยอะๆ เล่าอีก เต็มละ ได้แน่นอน มุกนี้ไม่เคยพลาด มุกตลกเนี่ย เล่าเรื่องตลก กอดอบอุ่นเลยไม่เป็นไร ผู้หญิงกอดได้ เห็นไหม บอกแล้วเป็นคนตลก ใครๆก็ชอบคนตลก มิตรภาพ เอ้ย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  อบอุ่นอีกทีนึง เดี๋ยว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 อบอุ่น นั่นแหละ <laughs> เสียงแม่งโคตรหื่นเลย <laughs> อย่างนั้นน้อง ใช่ อย่างนั้นแหละ โอ้โหย <laughs> โอเค โอเค เห็นไหม เห็นไหม บอกแล้ว เป็นไง สีเหลืองเต็มร้อยเลย โธ่ น้องชอบ เด็กๆชอบ <laughs> โอเค คุยกับผู้ใหญ่บ้างไหม ไม่เอา ผู้ใหญ่เรื่องมาก จีบยาก เอ้ย ไม่ใช่จีบยาก อะไรอะ เอามาเป็นเพื่อนยาก ล่อลวงยาก ไปคุยกับวลาด วลาด วลาด เรามาคุยกันหน่อย นายเป็นคนไหน นายเป็นเพศไหน นายเพศ เพศอะไรวะ มึงชายหรือหญิงวะ เนี่ย เด็กนี่นมแบนกันทุกคนเลยด้วย ดูไม่ออกอะ คิดซะว่าเป็นผู้ชายแล้วกัน เล่าเรื่องตลก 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 หัวเราะไป หัวเราะให้ท้องแข็งเลย เล่าเรื่องตลก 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 กอด กอดอบอุ่น กอดอบอุ่น <coughs> นั่นแหละ ดีมากเพื่อนคนที่สาม เสร็จโจร พูดคุยไม่ต้องสนใจ กอดแม่งอีกทีหนึ่ง อะไรเนี่ย มึงไม่ต้องแกล้งกู กูไม่รู้จักมึง อะไรดี กอดอบอุ่นอีกทีนึงทิ้งทวน เต็มร้อยแล้วไม่ต้องกอดแล้ว ต่อไปใคร เหยื่อคนต่อไป เดี๋ยวดูอารมณ์เราสิ อารมณ์เรากำลังโอเค ไม่ถึงกับแย่มาก ลอนด้า ลอนด้า หนู หนูไม่ต้องไปกอด มนุษย์หิมะมากอดพี่อุ่นกว่า <laughs> หนาวนี้กอดพี่เชื่อพี่อุ่นไว้เยอะ กอดได้ยัง ยังกอดไม่ได้ แกล้งก่อน ไม่เอาไม่แกล้ง พูดคุย พูดคุย อย่าเพิ่งงองแง พูดคุยก่อน นานแหละ นาน พูดคุย พูดคุยเยอะๆ ชวนคุยนั่นแหละ เอเลี่ยนอ่ะ ชอบเอเลี่ยนใช่ไหมหนู คุยกับพี่ดีกว่า มาคุย คุยนานแหละ อย่างนั้นคุยเยอะๆ อย่างนั้นแหละ ใช่แล้ว เชื่อน้อง เดี๋ยวน้องก็ชอบพี่ ลอนด้า อ๋อ ไอ้ดอนด้า โถเอ้ย ไม่คุยกับมึงละ ไอ้จำได้ เด็กยิงยิง โอเค เราได้เพื่อนมาสามคน สีเหลืองเรียบร้อย คอสนี่ คนเดิม พอละ เราไปนอนดีกว่า นอนใช้อาบน้ำ กินข้าว ที่เหลือแค่รอเวลา แล้วก็หาเหยื่อ จริงๆก็สามคนแล้วนะ จริงพรุ่งนี้ก็เช็คเอาท์ได้แล้ว ก็กินให้อิ่ม เติมเลือดให้เต็ม แล้วก็เช็คเอาท์ พอแล้ว ได้มาสามหน่อแล้ว อ้าว อ้าว เฉพาะเพื่อนดิ นี่ไง สามหน่อละ ตื่น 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 ใช้ อาบน้ำ อาบน้ำสิลูก อาบน้ำนั่นแหละ กินข้าว กินข้าว อย่างงั้น กินอีกจานละกันไม่อิ่ม เฮ้ย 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 อะไรเนี่ย อ๋อ จานมาซ้อนกันเยอะ อีกจานนึง โอเค อีกจานละกัน เป็นคนกินจุ กลับบ้าน กลับบ้าน เช็คเอาท์ แล้วก็กลับบ้าน นานแหละ บายบาย ล่อลวงเด็กมาได้สามคน <laughs> ไปดู ไปดูแมวที่ห้องพี่ไหมน้อง <laughs> ยังไม่ได้เลี้ยงแมว ยังไม่ได้ซื้อ <laughs> โอเค กลับบ้าน กลับบ้าน อ๋อ ถึงบ้านแล้ว เล่นหน่อย เล่นใหญ่เล่นเล็ก โอเค เล่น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 แล้วขี้กี่โมงละทุ่มนึง ไอ้เกมเมอร์เขาไม่ทิ้งคอมเปิดไว้หรอกไอ้น้อง เออ นั่นแหละเล่นให้เต็ม อย่าให้พี่สอน อย่าให้พี่สอน เกมเมอร์ที่จริงอะนะ เกมเมอร์ที่แท้อะ เขาอะ ต้องเล่นให้เสร็จก่อน <laughs> พออิ่มแล้วค่อยไปทำอย่างอื่น ต้องเล่นให้อิ่มก่อน อาบน้ำอาบน้ำ ตื่นตื่นตื่น กินข้าว อาบน้ำ นั่นแหละ กินข้าว วันนี้ทำอะไรกิน สเต็ก พรุ่งนี้ทำอะไรกิน สเต็ก มะรืนนี้ทำอะไรกิน สเต็ก โอเค มาดูว่าต้องทำอะไร ร่างกายแน่นอน ออกกำลังกายด่วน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  ทำงานเจ็ดโมงเช้า แสดงว่ารถมาหกโมง นั่นไงมาแล้ว ตุ๋ยไปงีบก่อน ตุ๋ย เร็วๆๆๆ ตื่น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  มาหน้าบ้าน นั่นแหละ ไปทำงานได้ ดี อัพแน่นอน ยศ ระหว่างนี้เราไปดูแม่บ้านกันว่าแม่บ้านจะขโมยเราบ้าง ฮะ เสร็จแล้ว <laughs> ยังไม่ทันดูเลยว่าแม่บ้านทำอะไร จริงๆไม่ต้องจ้างแม่บ้านก็ได้ ทำงานเองก็ได้ ง่วงไปหน่อยเนี่ย <coughs> ไม่อัพเว้ย สงสัยจะง่วงเกิน ไม่เป็นไร ไว้พรุ่งนี้ เฮ้ย ขวางบ้าน ลืมจ่ายบิน ตื่นมาก็จ่ายบินซะ แล้วก็ออกกำลังกาย แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ใช้ แล้วกินข้าว เพื่อนสามคนอยู่เหมือนเดิม โอเค เร็ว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 ตื่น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 โอเค วะสกัง <coughs> ไม่ใช่สกัง เป็นสัตว์เร่ร่อน ต้องจับ เร็วๆ ไปจับมันก่อนที่มันจะรื้อถังขยะเรา ยี่สิบเหรียญ โคตรแพง กินข้าว ใช้ อาบน้ำ เล่นเกม ออกกำลังกาย จ่ายบิล เฮ้ย กูโทรเรียกมาแล้วทำไมมึงไม่มาสักทีวะ เอ้า โทรเรียกแล้วอ่ะ โห ห่วยบรรลมเลย กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ ดีมาก จ่าย นอนนอน เร็วนอน เดี๋ยวเช้า โอ้ย ลืมปิดคอม มาปิดคอมก่อน <laughs> เปลืองไฟ นอน นอนถึงตีสี่พอ ครึ่งแล้วกัน โอเค เล่นเกม เดี๋ยวพอมันแจ้งเตือนเราก็จะปิดคอมแล้วก็ทานข้าวเช้าแบบง่ายๆ ไปทำงาน นั่นแหละ ได้ดี มาดูกันว่าจะอัพไหม อัพก็ดี จะได้โบนัส แล้วก็จะได้มาซื้อของแต่งบ้านเพิ่ม ลุ้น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  ไม่อัพอีกแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ หรืองอนที่เราไปพักร้อนนาน <laughs> ทำงานสองวันพักร้อน ขี้น้อยใจจัง โทรเรียกเด็กมาเลย เลิกเรียนแล้วล่ะป่านเนี้ย มาดูแมวที่ห้องพี่มา <laughs> อยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ไง ใช่ปะวะ มานี่ มาดูแมวที่ห้องพี่ดีกว่า <laughs> เออ กินอาหารว่าง ยังไม่มาอีก เก็บกวาด เดี๋ยว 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 เฮ้ย เฮ้ย เป็นไรอ่ะ <laughs> มึงเป็นไรหนู พี่กลัวนะ สวัสดีจ้าน้อง เรามาพูดคุย เดี๋ยวพี่ให้กำลังใจ แล้วพี่ก็จะพูดคุย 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 แล้วพี่ก็จะพูดคุยอีกรอบนึง แล้วพี่ก็จะให้กำลังใจน้อง ไม่คุย ไม่เห็นแล้วกูมีเด็กอยู่อะ มี รุ่นน้องมาหาไม่ได้มีเด็ก <laughs> เดี๋ยวเข้าใจผิด อาจจะแวซัมบรัมเบปูจำปุย บอกลา เอลม เอลมบานปูจำปูป่ะบาย บายโอเค เก็บขยะ ใช้ห้องน้ำอาบน้ำนอน กินข้าวง่ายๆแล้วก็เล่นเกม ถ้าทำทันนะ ตีสาม สามครึ่งพอละไปกินข้าว กินข้าวให้เต็มนั่นแหละไม่ต้องสนใจเวลาเล่นเกม เล่นจนกว่าจะเข้างานเลยแล้วกัน โอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปปิดคอมก่อน โอเคไปทำงานนั่นแหละ รอบนี้ให้อัพเถอะจริงๆหัวหน้า ผมแค่หนีไปพักร้อนไม่กี่อาทิตย์เอง <laughs> ทำไมหัวหน้าใจร้ายขนาดนี้ อีกแล้วหัวหน้ามึงต้องผูกใจเจ็บกับกูแน่ๆเลย อย่านะเดี๋ยวร้องเรียนไปที่สคบนะ ไม่คุ้มครองผู้บริโภคเลย เกี่ยวปะวะ <laughs> ต้องต้องร้องเรียนไปที่กรมแรงงานดีวะ ถ้าอีกรอบไม่อาก็ต้องตัดแล้วนะครับเพราะว่ามันนานแล้วเดี๋ยวต้องจบ part แล้ว เดี๋ยวจะเกินเวลามากเกินไป กินข้าว บินมาแล้ว อีกวันหนึ่งถ้าเกิดไม่อัพก็ต้องจบ part ละ จ่ายบิลเลยเราเป็นคนหน้าใหญ่เรามีตังค์ออกกำลังกายไปจะได้แข็งแรง จะได้แข็งและแรง พอละพอละเดี๋ยวจะเหนื่อยเกินเอางานช่างแล้วกัน เรียนช่างถึงอัพแล้วก็นอน ไปไปนอนมันจะได้ซึม มันจะได้ออสโมซิสแอตโมซุสอะไรของมันเนี่ยแหละเข้าไปในสมองเรา ไปฉี่ อาบน้ำ มึงจะฉี่หรือขี้ก็เรื่องมึงนั่นแหละขี้เลยแล้วกัน กดน้ำ ล้างมือด้วย พังอีกซ่อมเลยมึงต้องซ่อม ความสะอาดเล่น ไอ้ปิดคอมปิดคอม ไปทำงาน อัพเถอะรอบนี้พี่ขอ อัพได้แล้ว กราบแล้วหัวหน้า นะอัพนะอัพนะอัพนะเป็นครูฝึกมานานแล้วอย่าทำโทษกันอย่างนี้สิ อัพเถอะ นั่นแหละโอ้โห สวดยอด คุณได้รับเลื่อนตำแหน่งเป็นนายทหารชั้นประทวน ในที่สุดคุณก็ได้เป็นจ่า คุณก็ได้ก้าวเข้าสู่สโมสรนายทหารกับเขาบ้าง อย่างไรก็ดี คุณก็ยังไม่ได้เหรียญตาห้อยประดับบารมีเลย คุณจะต้องรักษาสภาพร่างกายให้ดีเยี่ยม หากต้องการก้าวหน้ามากกว่านี้อ๋อ เสียงรอทำไมอ่ะ ไม่รู้ เริ่มงานทันทีวันนี้คุณได้เงิน สี่ร้อยห้าสิบ ซิมโมลอน แล้วก็ได้โบนัส เก้าร้อย โอเค ครับผม พอสก่อน ครับ ตอนนี้นายทหาร ตุ๋ย พบรับพร ตุ๋ยรับพร ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนใน part นี้ ไปพบกันใหม่ใน part หน้า หากชอบและถูกใจนายตุ๋ยนบนับพร นับพร <laughs> นายตุ๋ยนับพร รบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้นายตุ๋ยนับพรด้วยครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่ part หน้า บาย